สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัว รู้จักหมากอันนี้ปะคะ หมากแงว บ้านหนูเอิ้นหมากแงว บางคนก็เอิ้นหมากค้อแลน รสชาติมันสิเป็นเปรี้ยวอมหวานนะคะ หมากอันนี้มันจะเป็น หมากอันนี้มันต้องแกะออก แกะออกแล้วก็ ใส่เข้าไปเลย หนูแกะละ นี่มันก็สิมีน้ำมันแน่ น้ำมันนั่น นี่ล่ะ โอ้ยน้ำลายแตก แล้วก็แจ่วแม่นบ่ เฮ็ดแจ่วมาแล้ว ก็บ่มีหยังดอกแจ่วก็มีปลาแดก น้ำตาล ผงชูรสนี่ล่ะค่ะ ปลาร้า ข้าวคั่ว แล้วก็พริก คนเลย อู้น้ำลายเหี่ย เป็นตาแซ่บนะ ไข่อลออแลอยู่ แต่บาดนี้ การกินอันนี้นะ มันต้องกลืน มัน แบบว่าลืดๆๆนะ เอาออกมันบ่ได้ค่ะ มันเป็นธรรมชาติของหมากอันนี้เด้อ เออ น้ำลายแตก สดเลย อืม ตอนนี้มันบ่ มันไม่เปรี้ยวอย่างเดียว มันเปรี้ยวอมหวาน แซ่บ เออ ลืมถ่าย ถ่ายแป๊บหนึ่ง สดเลย มื้ออื่นพ้อกันละคอรอแค่แลละ อืม มันกลืน มันคายในบ่ได้ดอก มันคายเม็ดบ่ได้ มันต้อง ใส่เม็ดด้วยค่ะ ถ่ายรูป มันต้องกินใส่เม็ด สดคัก สดจากต้น แซ่บ เปรี้ยวอมหวาน อืม เดึกละ ลูกชายก็อยากนอนเพราะลูกชาย มันต้องดูดกินใน กินเม็ดในนะเขาคือเม็ด ผู้เคยผู้บ่เพิ่นบ่เคยกินก็สิว่า กลืนลงไปได้ไง มันเป็นธรรมชาติของหมากอันนี้ต้องกลืน อืม นัว ก็บ่ได้เค็มปานใดเพราะว่ามันมีน้ำของหมากอันนี้หมากแงว บางคนก็เอิ้นบักค้อแลน ปลาแดกย้อย แซ่บดีเด้อค่ะ หมากอันนี้ ภาคอีสานเนาะ สิกินเป็นพร้อมกับบักไฟ บักไฟกำลังเป็น บักไฟบักฟ้า อืม หวานหวานเปรี้ยวๆ เค็มนิดนึง อืม ใส่ข้าวคั่วก็ได้บ่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่ข้าวคั่วมันก็จะหอม หืม เดี๋ยวจะมีคนถาม อืม ลืม ซื้อมาจากที่ไหนคะ บักแงว สั่งในเพจ จากเพจใดดอกค่ะ บ่รู้ พิมพ์คำว่าเข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่าหมากขายหมากแงว บางคนก็กิโลละแปดสิบ บางคนกิโลละร้อย บ่เคยเกิดมาบ่เคยซื้อแพงปานนี้ กิโลละห้าสิบหนูก็บ่เคยซื้อ หนูก็เลยเลือกซื้อกิโลละห้าสิบบาท จักนำผู้ใดล่ะ ไปเบิ่งราคาเอา มันเขาโพสต์ขายอยู่ดอกช่วงนี้ มันสาธารณะ เขาโพสต์สาธารณะเห็นหมดล่ะค่ะ ค่าจัดส่งอีกห้าสิบบาท หนูสั่งมาน่ะ สองกิโลหนึ่งร้อยบาทกับค่าจัดส่งห้าสิบบาท อืม แซ่บ หนูคิดว่าต้องมีคนถาม จ้า ตื่นเจ้าของ ขวดน้ำมันตั้ง ก็เลยเห็นเงาเจ้าของในขวดน้ำ นางก็เลยตกใจ พอละอย่ากินหลายๆ มันสิได้เอาไม้จิ้มออก <laughs> เวลาเบ่งออกอะ ไม้จิ้มออกพอได้นี่ค่ะ นะโอ้แสบอยู่ อืม ไปแล้ว ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มื้อนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ